วันนี้น้อง7 ขวบแล้วนะเด็กิ
น้อง วันนี้วันเกิดน้องนี่นา เจ Happy Birthday ดีใจเปล่า
อืมเจ๊
เอ้า ไม่ดีใจหรอ เดี๋ยววันเนี้ยเจ๊จะบอกแม่ให้พาไปกินอะไรอร่อยๆสนใจเปล่า
แล้วแต่เจ๊เลย
เอ้า เป็นไรอ่ะวันเกิดตัวเองไม่ดีใจหรอ
จับได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้แล้วเอ้า นั่นน้องนี่ วันนี้วันเกิดน้องไปอวยพรให้น้องหน่อยดีกว่า น้อง
มีอะไรเหรอเฮีย
วันนี้วันเกิดน้องไง Happy birthday to you
อืม
อ้าว วันเกิดน้องทั้งทีอ่ะทำตัวให้มันแบบสดชื่นสดชื่นยิ้มแย้มหน่อยดิ
เหรอต้องทำตัวให้สดชื่นเหรออืม
เอ้า นี่น้องสดชื่นแล้วเหรอ
อืมเฮีย
ฮะ นี่คนสดชื่นเขาเป็นงี้เหรอ
ไปแล้วเฮีย
เอ้าเป็นไรอ่ะ วันเกิดอ่ะมันก็ต้องร่าเริงร่าเริงคึกคักคึกคัก เป็นอะไรอ่ะ
น้อง
มีอะไรเหรอพี่ชิว
วันนี้น้อง7 ขวบไว้นะวันเกิดน้องวันนี้ Happy Birthday to you ขอให้มีความสุขมากๆนะ
อืม
เอาไม่ดีใจหรอวันเกิดอ่ะ1 ปีมาครั้งเดียวนะคือคืนหน่อย
จะคือไปทำไมอ่ะพี่ชิว
เอา ก็แบบว่าวันเนี้ยวันเกิดเราก็ต้องทำตัวให้ร่าเริงแจ่มใสหน่อยน้องจะได้ไม่ใจแบบสิ่งดีๆเข้ามาไง
เหรอพี่ชิว อืม
เอา อีหยังวะ ปกติวันเกิดเราอ่ะเราก็ต้องคือไม่ใช่หรอแต่นี่มันไม่ใช่อ่ะ
นี่ทุกคน มันแปลกๆไหมปกติอะวันเกิดน้องอะจะร่าเริงเป็นพิเศษนะแต่ทำไมวันนี้เป็นงี้อะ
ใช่เมื่อกี้พี่อุตส่าห์ happy birthday น้องแบบคือเลยแต่น้องอ่ะเฉยเงียบกิ๊บ
เหมือนกันเลยเมื่อกี้หนูอะก็ไป happy birthday น้องแต่น้องอะไร้อารมณ์มากเลย
มันต้องมีอะไรแน่เลย หรือว่าเรา happy birthday น้องไม่คือคืนพอ
โอ้โห ยังไม่คือคืนอีกเหรอพี่นี่ไปทั้งเอวไปทั้งตัวเลยนะ
เหมือนกันเลยเมื่อกี้หนูก็ happy birthday แบบน้องแบบยิ่งใหญ่ใหญ่โตเลยแต่น้องอะ เงียบกิ๊บ
เขาว่านะมันต้อง happy birthday แบบมีสไตล์
สไตล์ยังไงอะ แล้วไอ้ที่พี่ทำนี่ยังสไตล์ไม่พออีกเหรอ
นั่นดิ แล้วสไตล์แบบไหนอะถึงจะคือคืนอะ
รอแป๊บ Happy Birthday แบบมีสไตล์ไง
เฮ้ยเอาจริงอ่ะ
มันจะดีเหรอเจ๊
ดีดิรับรองยิ้มออกแน่นอนดูนะ Happy Birthday to you นี่ ยังยิ้มกันเลย
<laughs> นี่พี่ชิวเรายิ้มเหรอ
ยิ้มก็ยิ้ม
ไป รับรองล่าเริงชัวร์ แล้วนี่มันเสียงเพราะจริงๆ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงน้องอยู่นี่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ป่ะพวกเรา ไปทำให้น้องมีความสุขคือคืนกัน
น้อง
มีอะไรเหรอ
มาพวกเรา3 4
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
ว่าเขาร้องเพี้ยนแหมเพลงร้องเพี้ยนก็อีก
เหรอ
เป็นไงบ้างน้อง
ก็ตลกดีอ่ะ น้องไปแล้วน้องหิวน้ำ
เอ้า น้องบอกว่าตลก น้องไม่เห็นยิ้มเลย ไม่เห็นร่าเริงเลย น้องเป็นอะไรแน่เลย
ใช่
พวกเราไปถามแม่กันไหมว่าน้องเป็นไรอ่ะ
ปะ
ฮะน้องซึมซึมไม่ดีใจที่วันนี้เป็นวันเกิดนะเหรอ
จริงแม่เหมือนคนละอารมณ์อ่ะ
ใช่แม่เหมือนคนไร้วิญญาณอ่ะ
แม่น้องเป็นอะไรหรือเปล่าก่อนหน้าเนี้ย
ก็ตั้งแต่เมื่อเช้า ก็ไม่มีอะไรนะน้องก็ปกติดี
มันก็ปกติอะแม่แต่ลมน้องอะมันไม่ใช่
ใช่แม่ปกติวันเกิดอ่ะมันก็ต้องคืนใช่ปะ
ใช่แม่ แต่เนี่ยเงียบกริบเลย มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยแม่ แม่ลองคิดดิ
อืม
เหรอ หรือว่า จะเป็นตั้งแต่เมื่อคืน
ทำไมหรอ เมื่อคืนมีอะไรหรอ
อย่าบอกนะว่าแม่ตีน้องอะ
แม่ตีน้องเหรอ
ไม่ใช่แม่ไม่ได้ตีน้อง แต่ เมื่อคืนน่ะแม่พาน้องไปเดินตลาดนัด แล้วแม่ก็เห็นน้องอ่ะยืนอยู่หน้าร้านที่ขายรถของเล่นน่ะ อ๋อ น้องอ่ะ ต้องอยากได้รถคันนั้นแน่เลยอ่ะไอ้ที่ดำๆทองๆอ่ะ แต่แม่รีบแม่ไม่ได้สนใจแม่ก็เลยรีบกลับอ่ะ
ใช่แน่เลย
ใช่แน่เลยแล้วเวลาน้องนะอยากได้อะไรอ่ะน้องอ่ะก็จะจดจ่ออยู่ที่สิ่งนั้นน่ะ
ใช่ น้องต้องคิดถึงแต่ไอ้รถคันนั้นแน่เลยอ่ะ
แล้วทำไมแม่ไม่ซื้อให้น้องล่ะ
ใช่แม่ความผิดแม่เลย
ใช่ก็แค่เรื่องของเล่นเอง
ก็แม่บอกว่าแม่รีบ
โหแม่แม่จะรีบเลี้ยงหนาแค่หยิบมาจ่ายตังค์แค่เนี้ย
ใช่
แม่พวกเราอ่ะไม่รู้เรื่องไอ้ที่แม่รีบอ่ะเพราะแม่อ่ะ
ฮะ อะไรแม่พูดอะไรไม่ได้ยิน
อะไร พูดใหม่พูดใหม่
เฮ้ยก็แม่ปวดขี้แม่เลยรีบ จบไหม
โอ้ปวดขี้
แล้วเอาไงกันดีอะพวกเรา
งั้นเอางี้ไปซื้อรถคันนั้นมาเซอร์ไพรส์น้องกันไหม
เออเป็นความคิดที่ดี
แม่ก็ว่าดีนะแม่ว่าดีใจแน่
งั้น เราก็ไปซื้อมาเซอร์ไพรส์กัน
เอ้า แล้วจะมองหน้าแม่ทำไมเนี่ย จะไปก็ไปกันสิ
อ้ นี่แม่ไม่รู้อะไรเลยเหรอ
ยังจะมานิ่งอีก
ตังอะแม่
ใช่ตังค์อะแม่
ไม่เอามาเลย
เอาจะเซอร์ไพรส์น้องก็ช่วยกันออกสิ
ตัง
พวกเรา
หมดแล้ว
เฮ้อจริงๆเลยพวกเราอ่ะ ไปซื้อมาเซอร์ไพรส์น้องกัน
นี่น้องอยู่นี่แม่
มามามา โอ้โหกล่องมันใหญ่เกินไปปะ
นั่นนี่แม่ทำไมกล่องใหญ่จังอะ
เอาใหญ่ไว้ก่อน
เวอร์เวอร์
ฟังพวกเราเดินไปเซอร์ไพรส์น้องกัน
ไป น้อง
เซอร์ไพรส์ Happy birthday
โห กล่องอะไรอ่ะทำไมใหญ่จัง
อยากรู้เหรอ
ถ้าอยากรู้อ่ะก็ลองเปิดดูดิ
อาจจะเป็นของที่น้องอยากได้ก็ได้
ใช่
ของที่น้องอยากได้อ่ะมันไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก
อ้าวน้องก็ลองเปิดก่อนดิใครมันจะไปรู้อ่ะในเนี้ยอาจจะเป็นของที่น้องอยากได้ก็ได้
ใช่น้อง
มาเปิดก็เปิด เฮ้ย
เป็นไง
เซอร์ไพรส์ไหม
ชอบไหมน้อง
ถูกใจเปล่า
ถูกใจดิน้องอ่ะอยากได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แหม ยิ้มออกเลยนะไอที่ซึมๆอ่ะอยากได้คันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วพวกพี่ๆรู้ได้ไงอ่ะ
แม่เองแม่รู้แล้วว่าน้องอ่ะอยากได้แต่เมื่อคืนอ่ะแม่รีบ
ก็เป็นของแม่นั่นแหละ
โอ้ยพอพอพอไปเอาเค้กไปให้น้องเป่ากัน
โห ถูกใจอ่ะขอบคุณครับที่มาเซอร์ไพรส์น้อง ขอบคุณทุกคนครับที่มาอวยพรวันเกิดน้อง